เลยขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ายอดมีแอดมินเราจด
ใช่
เปล่าที่นี่เลยครับ
ยอด สามารถ
โยนมาได้เลย
โอนมาเลยค่ะ
ฟิวค่อยขาดได้ปะ เออ
สามารถแจ้งยอดมาเลยได้
ค่ะคอมเมนต์
หมดแล้ว
มาค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับรูปนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องโอ้แอดมินเห็นแล้วถึงกับขนลุกเลยเราพี่น้องเนาะเชื่อว่าทุกคนตั้งถามหาคนที่ได้มีการสั่งตัดให้อุ๋งอิ๋งอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องสำหรับชุดนี้เป็นชุดสีม่วงค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสีม่วงแบบ สีม่วงแบบอลังการสีม่วงแบบเบิงย่ำในกับขนลุกย่ำนั่นค่ะพี่น้องนะคะหลายคนพากันถามหาเลยนะคะว่าใครคือคนสั่งตัดชุดนี้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและสำหรับในมื้อนี้ค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการไปถ่ายโปสเตอร์เนาะพี่น้องเนาะไปถ่ายโปสเตอร์นะคะอุ๋งอิ๋งบอกว่าหนูเตรียมมาทั้งเบิดหาสิบชุดอุ๋งอิ๋งว่าจังสีละเป็นจังในมูจะว่าคันท้ายพ่อหาสิบชุดนี่สามหมื่นกับบ่แล้วค่ะพี่น้องนะคะเรียกได้ว่าแต่ละชุดนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็ต้องมีทา เนาะพี่น้องเนาะมีต้องมีหลายทาสุดหนึ่งนี่ก็หลายทาแล้ว ค่ะพี่น้องสุดหนึ่งนี่ก็หลายทาแล้วเดี๋ยวคันพ่อหาสิบสุดนี่วางสามมือจังสิแล้วเนาะพี่น้องนะเอาเป็นจังไดมูจะว่าเรียกได้ว่าแต่ละชุดที่เราได้เห็นมานี่ มีแต่สุดที่แบบอลังการมีแต่สุดที่แบบงามๆทั้งนั้นแต่สะดุดตาตรงชุดสีม่วงค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนถึงกับขนลุก เนาะพี่น้องเนาะถ่ายออกมาแล้วรูปนี้ของอุ๋งอิ๋ง เหมือนเจ้าหญิงนะคะเหมือนเจ้าหญิงเหมือนแบบ สิว่าจังไดและอุ๋งอิ๋งน้องกับมิทาของน้องนั่นล่ะเฮาเฮาแฮงมองเฮาแฮงแบบ สิว่าจังได๋เฮาแฮงขนลุกจังซี่แหมนะคะในรูปของอุ๋งอิ๋งก็คือแบบน้องเฮ็ดสายตาที่สิว่าจังไดล่ะสายตาที่แบบน่าขนลุกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แถมยังใส่ชุดสีม่วงนี้ด้วยซึ่งเป็นชุดที่อลังการมากๆนะคะก็บ่รู้คือกันนะคะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งน้อง เตรียมใส่รถตู้มาจังใดนะคะจังพ่อวันเถาะขนาดชุดนี้ชุดเดียวนี่ก็ว่า มัน แบบเปลืองไปหลายพื้นที่แล้วนะคะก็เงิดอยู่ค่ะพี่น้องว่าเอาใส่รถตู้นี่โอ้ นะคะคือ สุดยอดมากๆมื้อนี้อุ๋งอิ๋งเตรียมมาหลายสุดแฮงค่ะพี่น้องเฮาก็ได้เห็นแล้วแต่สะดุดตาตรงชุดสีม่วงเนาะพี่น้องเนาะจากที่แอดมินได้ยินข้อมูลมาค่ะพี่น้องสำหรับชุดชุดนี้ว่ากันว่าราคาเฉียดแสน นะคะคิดว่าราคาเฉียดแสนค่ะพี่น้องส่วนคนที่ตัดให้นี่ นะคะคิดว่าเป็นทางด้านแม่เฟิร์นนะคะแม่เฟิร์นกังนัมคลินิก นะคะคิดว่าจังสันราคานี่เฉียดแสนโอ้พี่น้องไม่ธรรมดาเป็นชุดสีม่วง เนาะพี่น้องเนาะเป็นชุดสีม่วง ถือว่าสวยงามมากๆแล้วก็ เข้ากับอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง ต้องขอชื่นชมสำหรับในวันนี้ช่างแต่งหน้าและช่างทำผม เฮ็ด ทรงผมให้อุ๋งอิ๋งในแบบสวยน่ารักมากๆ เป็นเป็นไดตรงค่ะพี่น้อง พร้อมกับแบบแต่งหน้าลุคบาร์บี้ นะคะ สวยงามมากๆเนาะพี่น้องแอดมินได้เบิ่งแล้วกะ สิว่าจังไดล่ะ สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะได้แต่บอกคำเดียวค่ะพี่น้องว่าสวยงามมากๆคำนี้นี่เว้าได้เปลืองมากค่ะพี่น้อง เป็นจังไดมุจะว่า เรียกได้ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในปีนี้กะ สิบเก้า ปีแล้วก็ถือซะว่าเป็นสาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นสาวแล้ว ในเรื่องของความคิดความอ่านอหย่างต่างๆน้องก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ในเรื่องของการเฮ็ดงานค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ที่น้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อ่าเอิ้นว่าน้องกระดังขึ้นนะคะน้องกระดังขึ้นหลายค่ะพี่น้องน้องกะนี่ล่ะได้ได้อ่าไปรับเชิญตามหมองหันหมองนี้หลายหม่องด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าในเรื่องของความเป็นมืออาชีพอุ๋งอิ๋งกะถือว่า มีสูงมากๆในเรื่องของมืออาชีพเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งน้องกะเคยถ่ายรูปมา หลายต่อหลายเที่ยแล้วล่ะ นะคะน้องก็รู้จักท่าเบิดแล้วนะคะพี่น้องว่าท่าใดต้องเฮ็ดท่าใดต้องมือไปจั่งใดต้องเฮ็ดหน้าจั่งใดจั่งซี้แหมคือแบบมืออาชีพมากๆนะคะมืออาชีพอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าเรียกได้ว่า องค์รวมทุกชุดในวันนี้ค่ะพี่น้องก็คือแบบยังแอดมินมันยังบ่ทันได้เห็นเบิดทุกชุดเดะแต่แต่ที่จะได้เบิ่งแต่ละชุดที่ถ่ายออกมานี่ค่ะพี่น้องปรากฏว่า แบบมันมันเข้ากับน้องจั่งซี้แหมมันเข้ากับน้องเข้าแบบเข้าแบบโดยที่สิว่าจั่งใดล่ะก็บ่รู้คือกันว่าน้องได้เลือกมาก่อนหน้านี้บ่น้องก็น่าสิเลือกมาก่อนหน้านี้แต่น้องคือจั่งแบบเลือกได้ได้ถูกแท้จั่งซี้แหม ถูกกับถูกเข้ากับน้องเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะชุดสีม่วงค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเห็นอะไรในรูปชุดสีม่วงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เรียกได้ว่า ออร่าจับค่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาราเด้เนาะพี่น้องเนาะหลายคนพากันถามเป็นหลายค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งเป็นหยังน้องจั่งขาวขึ้นเป็นหยังออร่าน้องจั่งแบบ เปล่งประกายขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะคือแบบออร่าดาราแบบเต็มตัวเลยค่ะพี่น้อง ในออร่าดาราแบบสุดยอดมากๆแอดมินได้เห็นอุ๋งอิ๋งแบบในวันนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะแบบเป็นมืออาชีพมากๆนะคะเป็นมืออาชีพมากๆแล้วก็ สำหรับอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องเอิ้นว่าน้องก็ได้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาจากหลากหลายงานเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ต้องห่วงเลยล่ะในการขอในการโพสท่าวันเถาะแต่ละท่าที่อุ๋งอิ๋งน้องได้เฮ็ดมานี้ค่ะพี่น้องก็ แบบเหมาะสมกับน้องเฮ็ดท่าน่ารักน่ารักเป็นตาฮักจั่งซี้แหมแบบพอดีพอดี นะคะเอาล่ะนะคะพี่น้องคิดเห็นอย่างไรบ้างกับชุดสีม่วง นะคะเป็นชุดที่แบบ แอดมินอธิบายบ่ถูกค่ะพี่น้อง ก็คือแบบเป็นชุดเดียวในโลกนะคะเป็นชุดเดียวในโลก แล้วก็เป็นชุดที่สวยมากๆจังซี่แหมแอดมินคิดพ้อแบบการ์ตูนค่ะพี่น้องการ์ตูนแบบเจ้าหญิงจังซี่แหมชุดนี้เด้คิดพ้อแบบเป็นการ์ตูนเจ้าหญิงแล้วก็แอดมินมองว่านะคะสิว่าจั่งใดล่ะอ่าบ่ค่อยได้เห็นคนมาใส่ชุดลักษณะแบบนี้ นอกจากอุ๋งอิ๋งนะคะ นอกจากอุ๋งอิ๋งนะคะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายคนสั่งตัดชุดให้อุ๋งอิ๋งเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะมีแต่คนฮักคนแพงอุ๋งอิ๋งแอดมินจำได้เลยค่ะพี่น้อง ตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องมาใหม่ๆ ตอนที่น้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยใหม่ๆค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ในตอนนั้นเรียกได้ว่าน้องกะชุดหมอลำน้องกะบ่ค่อยมีนะคะแต่สำหรับพี่ๆในองค์กรค่ะพี่น้องก็มีการแบ่งปันชุดให้อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะผู้ใดที่คิดว่าชุดนี้อุ๋งอิ๋งน่าสิใส่ได้หลายคนก็เอามาให้น้องจั่งซี้แหมเอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งน้องก็บ่ค่อยมีชุดหมอลำแล้วเป็นจั่งใดสำหรับในตอนนี้เอิ้นว่าแตกต่างกันมาก จากตอนนั้นที่แบบไม่ค่อยมีชุดหมอลำแต่ว่าสำหรับในตอนนี้ค่ะพี่น้องได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยร้อยชุดไปแล้ว คือแบบเป็นศิลปินที่มีชุดหมอลำเยอะมากๆ FC แฟนคลับหลายคนพากันสั่งตัดให้น้องเยอะมากๆค่ะพี่น้อง แล้วก็แต่ละชุดนี่คือแบบน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดจากในวันจากในวันนั้นที่แบบไม่มีชุดไม่ค่อยมีชุดใส่ อุ๋งอิ๋งน้องได้ใส่กับแบบเป็นชุดของพี่ๆที่เขาได้ส่งต่อมาให้จั่งซี้แหมนะคะแล้วก็ในตอนนี้ค่ะพี่น้องก็คือแบบชุดเยอะมากๆนะคะชุดหลายแฮงนะคะก็ดีใจนำน้องนำนะที่นี่ล่ะเฮากะในมื้อนี้เฮาก็ได้เห็นในเรื่องของความเป็นมืออาชีพของอุ๋งอิ๋งในการถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าเก่งนะคะน้องประสบการณ์ที่น้องได้เก็บเกี่ยวมาในมื้อนี้เฮาก็ได้เห็นแล้วว่าน้องเฮ็ดได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะเอากะสุดยอดนะคะนั่นนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ